สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาดูน้ำหมัก จากผลไม้ ถังนี้หมักไว้นานแล้วนะ แต่คอยเติม ผลไม้ทุกชนิด อัตราส่วนเหมือนกับไอ้นี่เลยน้ำหมัก จากเศษอาหารสูตรที่ทำนะ ผลไม้อะไรก็ได้รวมกันสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล แล้วก็หมักเอาไว้ใส่น้ำเติมให้มันท่วมๆหน่อยคนคนคน ทิ้งไว้เดือนนึงแล้วก็เติมนู่นเติมนี่เติมผลไม้เนี่ยมีแต่ผลไม้ มีแต่ผลไม้ล้วนๆโดยเฉพาะพวก ต้นชมพู่ เนี่ย ต้นชมพู่ที่เรา ปลูกไว้แล้วเนาะปลูกให้หนอนกิน <laughs> ร่วงมาเต็มไปหมดเลยพอร่วงมาแล้วก็จับใส่เลยถังหมักเลยทั้งนงทั้งหนอนเนี่ยหนอนนี่โปรตีนเยอะนะ ใส่ไป นี่เอาไปหมักกับดินก็ได้นะเนี่ย เนี่ยตักไปหมัก ในกระถางแล้วก็เอาดินกลบ หมักไว้ก่อน แต่ต้องหมักนานๆหน่อยเพราะว่าเขาเป็นกรด น้ำหมักผลไม้นี่จะเป็นกรดเยอะ เนี่ยถ้าลองเอาราดต้นนี้เด้เนี่ยตักมาสดๆเนี่ยนะราดต้นเนี่ยหนานเฉวยเนี่ยตายเลยเนี่ย เขาเป็นกรดนะ เราเคยแล้ว ทำพลูแม่ตายไปแล้ว ดีนะพลูฟื้นขึ้นมาใหม่หมด บางบางบางส่วนก็ตายไปบางส่วนก็ไม่ตาย เนี่ยดู นะ เอาไว้บำรุงต้นไม้พืชผักของเราต่างๆ ต้องทำไว้อย่างเงี้ยรอบบ้านน่ะปลูกผักแบบปลอดสารไง เราก็จะนู่นไปหมักนู่นแล้ว นี่ยังไม่ได้จัดเลยนะแถวเนี้ยมองเนี้ย นี่ก็น้ำหมักปุ๋ยคอก ทำให้รอบบ้านเนี่ย ไม่ทำไม่ได้เดินไกล นี่อุ้ย มดเข้าหู อืม แม่ ตรึม นั่นเราเอาหมักแล้วเราเอา อ่า ตรงนี้เป็นหม่องมะละกอนะ หม่องมะละกอ เนี่ย หม่องมะละกอ ที่ตายหมดแล้วเราก็ ถอนออกไปแล้ว หมักด้วยเศษอาหารกับ เนี่ยน้ำหมัก ผลไม้ นี่หม่อนดำออสตุรกีของน้องหนวดดู เป็นไง มอมริข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหม่อนนอกมันแปลกไปที่ช่องเดโชสุขอินนะใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น แล้วก็เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมลี่ข่าวตาเที่ยงนครพนมด้วยคนที่ชอบปลูกฟิก หรือพวก หม่อน นอกไปติดตามช่องน้องหนวดได้ ใครชอบฟังเพลงเพราะๆฮาๆ เข้าไปเถอะ ดูไปขำไปอ่ะเชื่อว่าหลายคนเป็นอ่ะ <laughs> เปิดเข้าไปตายแล้วตีนกาเยอะอีกแล้ว หัวเราะมากตีนกาเยอะ นี่ ที่เป็นกิ่งตอนนะกิ่งเนี่ยเป็นกิ่งที่เราตอนเองนะ ถ้าใครจำคลิปเราได้นะ เนี่ยเป็นกิ่งตอนที่เราตอนเองนะดำออสตุรกีของน้องหนวดเนี่ย แล้วเราก็เอามาลงตรงนี้ ตอนเนี้ยเขาแตกมา ติดลูกก็ด้วย รอลุ้นว่าจะเนี่ยเอาลงดินนะ เป็นหม่อนต้น ต้นที่สองที่ลงดินนะเนี่ยเออเออใช่ ไม่ใช่ดิของน้องหนวดต้นแรกก็นี่ที่ลงดินเนี่ย ดูใบข่าเลย แล้วตัดหมกเนี่ยใบข่าเนี่ยตัดตัดซอยซอยไปหมกทำปุ๋ยได้นะเนี่ย อุ้ยเป็นไงจ๊ะอยู่ดีไหม น้อยหนา <laughs> ดูดูน้อยหนาด้วย นี่น้อยหนาพี่หนุ่ยเนี่ยพวกน้อยหนาในใบน้อยหนานี่ไล่แมลงได้เหมือนกันนะ <coughs> เนี่ยพวกเนี้ยตัดตัดใบริดใบออก จะทำยังไงก็ได้ เวลาตัดแต่งกิ่งใบพวกนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีอ่ะทั้งนั้นอ่ะ อันนี้รอก่อน คือต้องหมักอีกสักประมาณ เดือนหนึ่ง เพราะว่า ใช้ทั้งน้ำหมักผลไม้แล้วก็น้ำหมัก เศษอาหาร อันเนี้ยเรายังไม่รู้เลยเราเอา มันเป็นมะเขือแน่นอนแหละ แต่เราจำไม่ได้ว่าเราเอามะเขืออะไรมาโรยไว้ นี่เราเอาใบหนานเฉวยมาใส่ ใส่ไว้แล้วเนี่ยใบหนานเฉวยเนี่ยนี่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 ฮะ ที่เราตัดตัดแต่งเนี่ยตรงนี้ยังรกอยู่เลย ยังไม่ได้เก็บไม่ได้กวาดตัวนี้ก็รกนี่ตัวเนี้ย เนี่ย <laughs> พามาดูข้างบ้าน กระต่ายก็ ไปเป็นปุ๋ยหมดแล้ว ตอนเนี้ย ว่าง เวลาเราจะเปิดผ้าม่านบางทีเราจ้าเอ๋อะไรจ้าเอ๋ตัวไอ้จิ้งเหลน แล้วก็จ้าเอ๋งู อืมว่างแล้วนะกรง อึ๊บ เอาทำไม่นี่ดีไหม เพาะเห็ด โล่ง หมดละไม่เหลือละกระตงกระต่ายหมดเกลี้ยง ฟิงไปอยู่ปะไปนอนปะ ฮะ นอนแทนไหม เนี่ยน่าเพาะเห็ดมากนะเดี๋ยวก่อน ดูเหนื่อยนู่นกวาด กวาดดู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 นี่ ดู เอามาอยู่ในร่มมะเนี่ย คะน้าเม็กซิโกเนี่ย มะละกอกินใบหรือต้นผงชูรส นี่ คือเขาอยู่ในร่มมันก็โตไม่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วล่ะ เนี่ยโดนใบต้นชมพู่เนี่ยบังหมดดีนะต้นพวกเนี้ยเวลาเขาสูงขึ้นมาก็บังข้างบ้านไม่ให้แดดร้อนละ สบายหน่อย นี่ก็ยังไม่ได้ อันนี้ นี่อยากจะบอกว่า นี่เป็นต้นอะไรป่ะ ที่เราเพาะจากเมล็ดนะเนี่ยอันนี้มะเฟือง มะเฟืองหวานนะเนี่ยที่เพาะจากเมล็ดเนี่ยเอามาวางไว้ตรงเนี้ย นางสารนะคุณไม่โดนแดดอ่ะ ต้นไม้ที่ไม่โดนแดดยังไงจะโตช้ามากเลยรู้ป่ะ อืมเก็บกวาดยังไม่เรียบร้อยนี่ยังไม่ได้รื้อเหนื่อย <laughs> เหนื่อยยังมีความสุข ฟิง ช่วยแม่หน่อย อืม กวาดไปเรื่อยอ่ะเช้ามาตื่นเช้ามาเก็บกวาดใบไม้รอบบ้านอ่ะ เหมือนได้ออกกำลังกายดีเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะ มันทำให้ได้ขยับเขยื้อนร่างกายคนแก่เฒ่าชราอย่างเราถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ยจะปวดเมื่อยปวดเอวปวดหลังปวดคอบ่าไหล่อยู่อย่างนี้น่ะ ไหนๆก็เดินมาเนี้ยไหนเลาะมานี่ดิ อืมออกรากยังจ๊ะ ตอนไว้ <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโหยิบ จับตอนให้หมด ยังไม่รู้จะทำแต่ส่วนมากเห็นไหมที่เวลาเราปลูกอะไรเราโรยเนี่ย เอาเม็ดมาโรยไว้ เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวค่อยแยกก็ได้ เนี่ย เอาเม็ดมาโรยๆไว้เดี๋ยวเขาก็งอก มะเขือยาวม่วง งอก บางซองไม่ขึ้นนะเนี่ยบางซองก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน บางซองก็ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย อันนี้ริดใบออกไปแล้ว เป็นมีปัญหานะพวกมะเขือพวงเนี่ย ริดใบออกไปแล้ว ดูงามปะ ขมิ้น งามงามนะขมิ้น งามดีจัง อันนี้ไม่ออกแล้ว ไม่เคยได้กินดีสักทีนึง หอม หอมญี่ปุ่น อันนี้เอาพริกมาโรยไว้ เดี๋ยวอันไหนพริกพริก อันนี้ก็โรยไว้ นี่โรยไว้เหมือนกัน พริกแห้งอ่ะเอามาบี้ๆเยอะโรยๆไปเดี๋ยวก็ขึ้น คือเมล็ดพันธุ์ไหนที่เขามีความสมบูรณ์ก็ขึ้นมาเอง เมล็ดพันธุ์ไหนที่มัน มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่สมบูรณ์ มันด้อยมันเสื่อมมันก็ไม่ขึ้น เพราะฉะนั้น เอามาบี้ๆไว้เยอะๆแล้วก็โรยไปเลยรดน้ำเช้าเย็น พี่ตาย มะกรูด ส่วนมากไม่ค่อยได้เห็นนะ นี่ก็ตอนไว้ นี่เราตัดออกเนี่ย เพราะว่าใบเขาเหลืองไงไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ตอนมะกรูดไว้เนี่ย ห้ากิ่ง ตอนไว้ห้ากิ่ง ก็รอลุ้น <laughs> ไม่ต้องเดินไปแล้วนะ เดี๋ยวพักพักพักบ้าง เดี๋ยวค่อยอัปเดตหม่องนู้นโซนนู้น ลม เย็นเย็น หน้าหนาวมันทรมาน หวนคิดถึงบ้าน ที่จากมา พ่อฉัน เดี๋ยวนี้ท่านก็แก่ แม่ก็ชรา อันตราย โจรผู้ร้ายก็กวน คอยจะคิดปล้นฆ่า กลัวขโมยจะลักควายไทยนา เพราะลูกมาแนวหน้า นอนเฝ้าป่าชายแดน นี่แป้นพิจิตร ใคร รำพึงคิดถึงคนเคยรำพัน สัญญาไว้มัน ไม่ คลอนแคลน บ้านชนี้ คิดถึงพี่หรือเปล่า เล่าแฟน กลัวใคร กลัวเศรษฐีมือไว มาคลั่งไคล้เนื้อนั้น กลัวหน้ามนลงลืมคนชายแดน สาวบ้านนาจอมแก่น อย่าลืมแฟนที่กอดปืน นอนกลางดินเหลือบลิ้นกินกายระบม หนาวต้นทนคม คมใจฝืน เมื่อมอง ดาวและเดือนลอยต่ำ ยามค่ำคืน เพลงราตรี ดังหวีดวิวฤดี ดังพูดผีสะอื้น นอนหลับตานิ้วยังคาไกปืน ไปละ งานเยอะ <laughs> มาห่ำเพลงไม่ใช่งั้น ขยันสู้กันต่อไปนะพวกเราชาว YouTube แค่นี้นะ